กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ แคว้นอันเงียบสงบ ได้มีซามูไรหนุ่มผู้หนึ่ง นามว่ายูตะ ซึ่งมีความหมายว่า ผู้กล้าหาญและเมตตา เขามีฝีมือดาบที่ว่องไว แต่หัวใจของเขา กลับเต็มไปด้วยความกระวนกระวาย ที่ไม่สิ้นสุด ยูตะปรารถนาที่จะเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ เขาเชื่อว่าความกล้าหาญที่แท้จริง ต้องได้รับการพิสูจน์ในสงคราม หรือว่าการต่อสู้อันดุเดือด เขาเฝ้ามองขบวนของนักรบผู้มีชื่อเสียง ที่เดินทางผ่านแคว้น ด้วยความอิจฉา เขารู้สึกว่าทักษะของเขานั้นไร้ค่าซะเหลือเกิน เมื่อต้องมาทำหน้าที่ลาดตระเวน ตามเส้นทางป่าเขาอันแสนเงียบสงบ และใช้เวลาดูแลความเรียบร้อยเล็กๆน้อยๆในหมู่บ้าน วันหนึ่งขณะที่ยูตะกำลังออกตระเวน ด้วยจิตใจที่ขุ่นมัว จากการรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่ได้ทำประโยชน์อันยิ่งใหญ่ เขาเดินทางไปถึงศาลเจ้าเล็กๆที่ผุพังใกล้ๆกับลำธาร และได้พบกับอาจารย์ฮิโรชิ อดีตซามูไรผู้ผันตัว มาเป็นนักบวชเซน ผู้กำลังนั่งซ่อมแซมแผ่นไม้ที่ถูกกระแสลมพัด จนเสียหายอย่างใจเย็น ยูตะโค้งคำนับอย่างนอบน้อมและเปิดเผยความในใจ ท่านอาจารย์ หัวใจของข้าไม่สงบสุขเอาซะเลย ข้าต้องการออกไปแสวงหาโชคชะตาที่ยิ่งใหญ่ ข้าต้องการใช้ดาบเล่มนี้ทำสิ่งที่คุ้มค่า ให้โลกได้จารึก ชื่อของข้าไว้ ท่านไม่คิดหรือว่าชีวิตยังมีอะไรให้ค้นหาอีกมากมายกว่าการซ่อมแซมสิ่งที่ผุพัง และปล่อยให้เวลาผ่านไปเช่นนี้ อาจารย์ฮิโรชิได้ฟังก็ยิ้มอย่างอ่อนโยน วางค้อนลงช้าๆแล้วกล่าวตอบด้วยเสียงที่สงบว่า ยอดนักรบ ความสงบสุขที่แท้จริงนั้น มิได้มาจากการไขว่คว้าความฝันที่อยู่ไกลโพ้น แต่ว่ามันมาจากการค้นพบความสงบ และปิติในทุกช่วงขณะที่เป็นอยู่ต่างหาก เจ้ากำลังมองหาการปกป้องโลกทั้งใบ แต่กลับมองข้ามแผ่นไม้ที่ต้องการการซ่อมแซมอยู่ตรงหน้า ความกล้าหาญของเจ้านั้นไม่ได้ถูกกำหนดด้วยความดังของเสียงสรรเสริญ แต่ด้วยการกระทำที่เจ้าเลือกทำในตอนนี้ ดาบของเจ้าไม่ได้มีค่าแค่การฟาดฟันศัตรู ที่มองไม่เห็น แต่มีค่าในการสร้างความสงบสุขที่มองเห็นให้แก่ผู้คน ที่อาศัยอยู่รอบตัวเจ้าต่างหาก คำถามของอาจารย์ทำให้ยูตะหยุดคิด เขาเริ่มพิจารณาสิ่งที่เขามี ความแข็งแกร่งของร่างกายที่สามารถแบกรับภาระที่หนักได้ สติปัญญาในการใช้ดาบเพื่อปกป้องภัยเงียบ สันติสุขที่เขาช่วยรักษาไว้ในแคว้น ซึ่งทำให้เด็กๆวิ่งเล่นได้อย่างปลอดภัย และความงดงามของป่าไม้ที่รายล้อมที่ยังคงมีความสมบูรณ์อยู่ได้ เพราะไม่มีโจรร้ายมารบกวน เขามุ่งความสนใจทั้งหมด ไปที่หน้าที่ในปัจจุบัน การลาดตระเวนอย่างมีสมาธิ และการปฏิบัติหน้าที่อย่างซื่อตรง แทนที่จะเฝ้ารอสงครามใหญ่ ยูตะกลับใช้เวลาช่วยเหลือชาวบ้านในการสร้างคันดิน ป้องกันน้ำท่วม สอนเด็กๆให้รู้จักการป้องกันตัว และใช้ความสามารถของตนสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ชุมชน ไม่นานนัก เขาก็สัมผัสได้ถึงความพอใจ ที่ลึกซึ้งอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความอิจฉาริษยาหายไป เมื่อเขารู้สึกถึงคุณค่าที่แท้จริงของการเป็น ผู้กล้าและเมตตา ที่สามารถหยิบยื่นความช่วยเหลือให้ผู้คนในทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเล็กหรือว่าใหญ่ นับจากวันนั้น ยูตะยังคงฝึกฝน และใฝ่ฝันถึงการเดินทางและการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ แต่เขาทำเช่นนั้น ด้วยจิตใจที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้งต่อปัจจุบันขณะ เขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะไปที่ใด และทำอะไรอยู่ก็ตาม โลกทั้งใบก็เป็นของเขาแล้ว เพราะเขาค้นพบความสงบ และความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ภายในตนเอง และใช้ความกล้าหาญของตนนั้นอย่างถูกต้อง นิทานเรื่องนี้สะท้อนบางอย่างในชีวิต เกียรติยศและความสุขที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สมบัติ หรือว่าการยอมรับจากภายนอก แต่มาจากการรู้จักชื่นชม และสำนึกในบุญคุณของสิ่งที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันขณะ และใช้ความสามารถที่เรามีทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นอย่างแท้จริง